สวัสดีทุกคน เพิ่งเรียนต่อขนตาเสร็จนะ เดี๋ยวสักพักจะไปคาเฟ่ตอนนี้เราอยู่ที่ฮงแดนะ หนาว วันนี้ฮงแดคนไม่เยอะนะ อาจจะเป็นเพราะว่ายังบ่ายอยู่ตอนนี้กี่โมง กี่โมงแล้ว บ่าย 3บ่าย เดี๋ยวจะพาขึ้นรถไฟ ไปดู คาเฟ่ ก็ไม่เชิงเป็นคาเฟ่หรอกมันเป็นร้านหนังสือ แล้วมีวิวแม่น้ำฮัน เห็นวิวแม่น้ำฮันอย่างเลิศ เดี๋ยวไปขึ้นรถไฟ ที่ฮงแดเลย ไปแล้วเดี๋ยวพาไปขึ้นรถไฟกันหนาวยังเดินอีกไกล เราเพิ่งนั่งรถไฟมานะจ๊ะทุกคนตอนนี้ถึง ฮงตองหยอกนั่งจากฮงแดแล้วก็เปลี่ยนที่อัพจอง ช่วงเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า คนเยอะ <laughs> เขามอง ก็ มาถึงฮงตองหยอกก็ไปเปลี่ยนสายแล้วก็ไปลงที่มาโพยอกนะจ๊ะ เราขึ้นรถไฟ ที่มาโพเป็นฝั่งที่ และแล้วตอนนี้เราก็เปลี่ยนสายมาแล้ว มาถึง มาโพยอกนะจ๊ะทุกคน มาโพยอกไปด้วยกันที่ สีนะ จ๊ะ
ชั้นที่เราถ่ายนี้คือชั้นที่ 9 ของคาเฟ่นะทุกคน แต่ประตูตรงเนี้ยที่จริงมันเปิดได้แต่วันนี้เขาล็อกจ้ะ ไม่ได้ดูเนาะ นี่มีป้ายให้ดูด้วยว่าเราหาชั้นไหนอยู่ อีกฝั่งหนึ่งก็น่านั่งนะทุกคน มีวิวตึกด้วย ตึกกำลังสร้าง ไม่กี่นาทีต่อมากาแฟที่เราสั่งก็ได้แล้วนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะลงไปนั่งกินที่ชั้น 8 กัน ไปดูวิวที่ชั้น 8 กันนะ และชั้นที่เราขึ้นมาตรงนี้นะทุกคนเป็นชั้นที่ 6 นะ ชั้นนี้จะมีหนังสือเยอะหน่อย อ่านได้ แล้วก็ซื้อได้แล้วก็ยืมได้ด้วยนะทุกคน ขออภัยสำหรับการเหวี่ยงๆของกล้องด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าวันที่ไปอ่ะคือคนเยอะมาก เราก็ไม่กล้ายกกล้องถ่ายข้างบนเนาะ เราก็เลยใช้เลนส์แคบถ่ายมันก็เลยดูเป็นแบบ เร็วๆเหวี่ยงๆนิดนึง
ตอนนี้เราก็ขึ้นเรียนแล้วนะทุกคน กำลังจะกลับบ้าน มาตั้งแต่บ่าย 3ตอนนี้จะ5 โมงแล้ว ได้เวลากลับแล้ว นี่ บรรยากาศข้างนอกเอาแล้วค่ะน่าจะคนนะมั้ง มีคนนั่งแต่เราไม่กินแล้วเราอิ่มแล้ว เริ่มถ่ายตั้งแต่ตอนนี้นะคะทุกคนเพราะว่า พอขึ้นรถไฟไปใช่ปะเนี่ยตอนนี้คือมัน6 โมงแล้วแบบคือคนมันจะเยอะมาก เยอะมากแบบเยอะจะถ่ายไม่ได้แล้วตอนนี้ ก็ ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย